สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสายตรงบลูสกาย รายการชื่อเดิมในสถานีใหม่นะครับกับผู้ดำเนินรายการคนเก่าแต่ไม่แก่นะครับ รายการสายตรงบลูสกายของเราก็เป็นรายการที่มาพูดคุยทักทายกับ ผู้ชมทางบ้านที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับทีมงานตั้งแต่สมัยเป็น Bluesky Channel จนถึงวันนี้เป็นฟ้าวันใหม่ เรามาพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันมีคำถามอยากจะถามเข้ามาสามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับได้ที่หมายเลข สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม เข้ามาพูดคุยกันแล้วเราก็จะอ่านหน้าจอสดๆแล้วก็พูดคุยทักทาย และแน่นอนรายการนี้เนี่ย นอกจากออกมาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับผู้ดำเนินรายการของเราเบื้องหลังของเราแต่ละวันก็จะเชิญแต่ละวิทยากรผู้ดำเนินรายการแต่ละท่านที่แตกต่างกันไป นอกจากนั้นวัตถุประสงค์หลักของรายการก็คือ หารายได้ช่วย สนับสนุนให้สถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่ได้เดินหน้าต่อไปเป็นสื่อเคียงข้างคุณผู้ชมได้นะครับสามารถโทรสั่งสินค้าของเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 นะครับสินค้าที่มีจำหน่ายก็ได้แต่เสื้อยืดคอกลมกระปุกออมสินผงซักฟอกกาแฟ นกหวีดเงินนกหวีดทองทุกอย่างนะครับสามารถสั่งเข้ามาทุกบาททุกสตางค์ช่วยเราได้นะครับ วันนี้นะครับเราจะเชิญผู้ดำเนินรายการที่ คุณออกอากาศกับเราตั้งแต่ปีแรกที่เป็น เป็นสถานีโทรทัศน์บลูสกายนะครับก่อนหน้านั้นเคยโด่งดังมาจาก YouTube ดังจนกระทั่งเราต้องหาตัวมาแล้วก็เชิญมา เป็นผู้ดำเนินรายการของเรานะครับพูดอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะพอทราบว่าเราพูดถึงใครนะครับที่ เกิดมาจาก YouTube แล้วก็โผล่มาที่ Blue Sky นะครับพูดถึงคุณจัดธีมะ กาญจนไพรินทร์ตอนนี้อยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับคุณจัดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมพูดถูกไหมครับคุณจัดเกิดขึ้นมาครั้งแรกใน
ก็
YouTube
จริงๆก่อนที่จะไปจัดรายการทาง YouTube เนี่ย ผมก็ได้จัดรายการวิทยุนะฮะ
แต่มันดังตอน YouTube ป่ะผมรู้จักคุณจัดตอน
จัดรายการวิทยุจ้ะ ใช่ใช่ฮะใช่ครับ
YouTube
ส่วนใหญ่คนจะคนจะมารู้จักเนี่ยแบบ ในในระดับ ที่เรียกได้ว่าคือไปที่ไหนคนพูดถึงเนี่ยน่าจะเป็นทาง YouTube
ทำไมอ่ะทำไมเพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณจัดก็ก็เต้นเล่นหนังมาก่อน
คือ ใช่ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยมีภาพยนตร์
ครับ
มีละครมีแต่งานหลักๆเนี่ยผมเนี่ยเกิดมาจากการเป็นดีเจนะฮะคือจัดรายการวิทยุตั้งแต่ปี
เอาไม่ได้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่
ทั้งพ่อทั้งแม่ด้วย คือแต่ว่า
เกิดจากท้องพ่อแม่ด้วยเกิด
เกิดจากทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยแต่ว่าเหมือนกับว่าเออ
แต่คลอดออกทางวิทยุ
ไม่ใช่ฮะท้องท้องพ่อท้องแม่นั่นแหละครับแต่ว่าเหมือนวิชาติดตัวที่เป็นวิชาชีพถึงทุกวันนี้
ครับ
คือมาจากการจัดรายการวิทยุตั้งแต่ปี
นะฮะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สิบเอ็ด ปีที่แล้วอะฮะ
เกิดจากวิทยุนี่ดีนะคล้ายๆเกิดจากวิทเยน
คล้ายๆครับคล้ายๆ ก็เกิดมาจากตรงนั้นนะฮะก็วิทยุเอ่อละครแล้วก็มีจัดรายการทีวีเป็นหลักแต่เป็นรายการเพลงฮะ
ครับ แต่ผมไม่รู้จักนะตอนนั้น
ใช่ไหมฮะเป็นรายการเพลงตอนดึกๆครับ
มารู้จักจาก YouTube อ๋อจากดึก
จัดดึกๆเลยครับตอนนั้นรายการเพลงเนี่ยก็กว่าจะมาก็ห้าทุ่มกับเที่ยงคืนไปแล้วฮะตอนนั้นเป็นฟรีทีวีทั้งหมดยังไม่มีโทรทัศน์ดาวเทียมแต่ก่อน
ๆอืม อ่ะแต่ก่อน แล้วผู้ชมบลูสกายก็คงนอนไม่ดึก
ใช่ครับ
แล้วมารู้จัก YouTube ตอนนั้น อะไรทำไมถึงได้อยู่ดี YouTube อันแรกนี่อันไหนครับ
YouTube อันแรกจริงๆ จริงๆอันที่คนได้ดูเยอะที่สุดเนี่ยนะครับเป็น YouTube อันที่สองนะฮะ
อ้าวทำไม
แต่แต่ YouTube อันแรกเนี่ยคือคือก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนนั้นผมก็อยู่ในช่วงที่เอ๊ะ อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านว่าตัวเองจะทำงานอะไรดี จะออกไปทำ
ทำไมเปลี่ยนผ่านทำไม
จะออกไปทำงานประจำดีหรือเปล่าหรือว่าจะทำงานวิทยุทำงานทีวีอยู่ต่อไป
ทำไมต้องออกทำไมต้องเปลี่ยนผ่าน ถูกเขาไล่ออกครับมัน
<laughs> คือมันก็ มันก็เออ เขาเรียกได้ว่าเหมือนกับอิ่มตัวนะฮะจัดมาประมาณสัก
อ๋อ
เจ็ดแปด ปีอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนเหมือนกับว่าแนวของเราก็ยังเป็นแนวเดิม
ครับ ถึงทำวิทยุทำทีวีจนรู้สึก อิ่มตัว
ใช่ครับจนรู้สึกอิ่มตัวได้เล่นบทในละครเล่นบทในภาพยนตร์ก็เหมือนบทเดิมๆหรืออะไรแบบนี้นะฮะเสร็จปุ๊บก็ปรึกษาเพื่อน
ฮะ อืม
แล้วมีเพื่อนผมคนนึงเนี่ยที่เขาเขาทำ YouTube มาก่อนหน้านี้แล้วเขารู้สึกคือตอนนั้น YouTube ยังไม่ดังเท่านี้นะฮะแต่ก่อนคนไทยยังไม่ได้ค่อยเข้าไปใน YouTube มากขนาดนี้แต่เขาก็เขาก็ได้ลองเปิด
อืมอืมอืมครับ
Channel ของตัวเองส่วนตัวบน YouTube
แต่จาก YouTube ก็ไม่ได้ตังค์ตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้ตังค์เพิ่งมาตอนนี้ทำ
ไม่ได้ตังค์ฮะไม่ได้ตังค์
YouTube ได้ตังค์
ใช่ครับใช่ตอนนั้นเนี่ยฮะนี่คือห้องนอนผมส่วนตัว
อันนี้คือ YouTube
นี่ นี่ YouTube อันนี้ผม
อันนี้อันที่อุ้ยทำไมผมเป็นอย่างนั้นนะ
ผม <laughs> ผมจะเคิร์ฟเคิร์ฟหน่อยดัดมา โหนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ยนี่ประมาณปีปลายปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ด้านหลังคือประตูห้องนอน
ด้านหลังประตูห้องนอนฮะทีวีที่ดูอยู่ทุกวันนั่นนะฮะ
ทีมงานมีกี่คนครับ
ไม่มีเลยครับ มีเนี่ยครับมีจริงๆคอมพิวเตอร์ผมที่ผมเปิดทุกวันนี้ที่ผมจัดรายการฟ้าทลายโจรคอมพิวเตอร์สีเงินเงินตัวนั้นเนี่ยก็คืออุปกรณ์ถ่ายทำนะฮะ
อ๋อ
คือด้านหน้าผมผมเปิดคอมขึ้นมาแล้วก็ใช้ใช้กล้องจากคอมพิวเตอร์
อ๋อ กล้องจากฝาแล็ปท็อปเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วผมก็กดถ่ายเลยกดถ่ายเสร็จปุ๊บข้างหน้าก็มีข้อมูลส่วนตัวแล้วผมก็พูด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 ไปเรื่อยพูดเสร็จปุ๊บผมก็อัปโหลดขึ้น
ฮะ
YouTube เลยฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับง่ายๆแบบนั้นทำคนเดียวฮะทำคนเดียว
ตอนนั้นอะไรเป็น แรงบันดาลใจให้นึกกระโดดมาถ่าย YouTube
ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนเป็นแรงบันดาลใจให้เอ้ยคือเหมือนกับเรานั่งบ่นเรื่องสถานการณ์ต่างๆกับเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยทำไมสิ่งที่ทำไมสิ่งที่แกบ่นเนี่ยไม่ทำขึ้น YouTube ไปล่ะให้คนอื่นเขาได้ฟังด้วย
ฮะ
<laughs> แล้วเผอิญกับตอนนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คลิปนี้นะฮะคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ที่
ฮะ อันนี้เป็นคลิปแรกๆ
อันนี้น่าจะคลิปแรก
อันนี้คลิปแรก
ใช่ครับแต่หลังจากนั้นประมาณสักสองสัปดาห์เห็นจะได้เนี่ยผมก็ทำอีกคลิปหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นช่วงน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพมหานครพอดีเลย
อืม
น้ำท่วมใหญ่ผมก็เลยพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ
ที่มันดังเพราะคนไปไหนไม่ได้ป่ะครับ
ใช่ฮะ
อยู่บ้านต้องอยู่
ผมก็ว่าแบบนั้นเหมือนกัน
<laughs> คนแบบ
แล้วคนโดนโดนกันหมดเลยฮะโดนสถานการณ์นี้กันหมดแล้วผมผมจำได้ว่าผมอัปโหลดคลิปนี้ไปเนี่ยคืนวันพฤหัส
อ่า
คืนวันพฤหัสปุ๊บเช้าวันศุกร์เนี่ยฮะตื่นขึ้นมาเนี่ยมัน โอ้โหมันมันเกือบแสนแล้วอะ
ยอดโหคนดูเป็นแสนสมัยนั้นเยอะนะเพราะสมัยคน
คนดู ใช่ฮะใช่
<coughs> สูงสุดนี่คนดู
สูงสุดก็คือคลิปนั้นแหละฮะตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าวิ่งไปถึงไหนแล้วแต่ว่าตอนช่วงนั้นช่วงแรกๆประมาณสัก
อืม
สามสี่ วันแรกเนี่ย สามสี่ วันแรกของการปล่อยคลิปออกไปเนี่ยก็ทะลุแสนซึ่งตัวเองก็เซอร์ไพรส์มาก
ฮะ
แต่ผลหลังจากนั้นเนี่ยก็คือก็ก็มีผลตามมานะฮะมีผลตามมาจากการออกคลิปนี้
ผลตามมาคือ
ผลตามมาก็คือโดนพักจัดรายการเลย
อ๋อเพราะถ้าคุณผู้ชมจำได้คลิปช่วงนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่ค่อนข้างแรงออกมาวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างแรงแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นพรสวรรค์ของคุณจัดที่ผมมองเห็นเนี่ยนะคือคุณจัดมีความสามารถในการพูดคนเดียว
ใช่ฮะ ครับ ครับ ใช่ครับ
สามารถจะพูดหน้าจอหน้ากล้องอย่างรายการฟ้าทลายโจรเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
พูดกับกล้องแล้วพูดคนเดียว
พูดไปเรื่อยๆครับ
ซึ่งหายากมากนะคนที่จะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเหมือนคนบ้าเลยครับพูดคนเดียว
พูดคนเดียวได้เป็น ชั่วโมงชั่วโมงไม่ใช่ อุ้ยมีคนพูดคนเดียวได้เยอะครับแต่ว่า
อ่าฮะฮะ
เคยคิดไหมครับว่าจะลองทำลายสถิติสถิติโลกเอา Guinness Book มาทำว่าเป็นคนที่พูดคนเดียวคิดว่าจะพูดได้ยาวที่สุด
โอ้โห
กี่วัน
จริงๆนะโอ้เป็นวันเลยเหรอฮะ จริงๆผมไม่เคยคิดตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าคือผมรู้สึกว่าถ้ามีข้อมูลนะฮะถ้ามีข้อมูลมาเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าผมพูดได้เรื่อยๆนะฮะ
แล้วเวลาพูดเนี่ยสังเกตคุณจ๊ะจะเหมือน เหมือนพูดแล้วก็คุยกับตัวเอง
ครับ ครับ
<coughs> ต้องจินตนาการเลยไหมครับ
เหมือนมีองค์เนี่ย
<laughs> ต้องจินตนาการไหมว่ามีมีใครมานั่งอยู่ตรงหน้าหรือมี
ไม่ไม่มีฮะ
ไม่มี
ไม่มีครับผมไม่จินตนาการอะไรเลยนะฮะมาถึงก็พูดเลย
เราสามารถร้อยเรียงเรื่อง
ครับ ร้อยไปได้เรื่อยๆครับ
ได้พูดกับกล้องเหมือนกับกล้องเป็นเป็นคน
ใช่ครับใช่
แล้วอย่างอย่างเวลาจัดรายการฟ้าทลายโจรเนี่ย
ครับ
คุณจัดก็จะเตรียมข่าวเอง
คือมีน้องเตรียมข่าวให้มีโปรดิวเซอร์เตรียมข่าวให้ซึ่งข่าวในแต่ละวันเนี่ยก็จะเป็นข่าวปกตินี่แหละครับประมาณสัก แปดถึงสิบสามข่าว
แปดถึงสิบสามข่าวพูดได้หนึ่งชั่วโมง
เท่าเท่าที่ผมเคยนับนะฮะ
นะฮะ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือประมาณสัก เจ็ดแปด ข่าว
ครับ
แล้วแต่อย่างเช่นเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ถ้าใครดูรายการฟ้าทลายโจรเนี่ยก็เบรกแรกเบรกเดียวครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ข่าวเดียว
อืม
เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เพราะฉะนั้นเบรกหนึ่งก็ข่าวเดียวเองฮะ
อ๋อก็แน่นอนเพราะนั้นสามสิบกว่าคน
ใช่ครับยาวมากแล้วแต่วัน
ครับ
แล้วก็แล้วแต่แล้วแต่ความรู้ของเราแล้วแต่มุมมองของเราที่เป็นทัศนคติส่วนตัวที่เกี่ยวเนื่องกับข่าวนั้นที่เราจะสามารถใส่ไปได้จากการหยิบยกอ่านมาจากตรงนู้นตรงนี้เนี่ยแหละฮะคือคอนเซปต์ของฟ้าทลายโจรผมรู้สึกว่าผมอยากจะผมอยากจะเล่าข่าวให้เข้าใจง่าย
อ่า
จากภาษาข่าวหรือว่าจาก จากกฎหมายที่มันดูยากมากเลยครับอย่างเช่นรัฐธรรมนูญในแต่ละมาตราพระราชบัญญัติแต่ละฉบับ
ครับ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับเป็นยังไงแล้วเวลาเอามาจับกับข่าวเนี่ยบางทีเวลาเราฟังข่าวในรายการทั่วๆไปเนี่ยก็จะอ่านจากเนื้อข่าวว่า
ครับ
วันนี้เกิดอันนี้ที่นี่ที่นั่นที่โน่นที่นี่ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแต่ผมจะ เหมือนอ่านแทนคุณผู้ชมก่อน
อืม
แล้วผมก็จะเอามาย่อยของตัวเองส่วนตัวแล้วผมก็จะ ปุ๊บแล้วก็เล่า ในสไตล์เหมือนกับนั่งคุยกับคุณผู้ชมอยู่ที่บ้าน
ในสไตล์ในทัศนะของคุณจัดเองใช่ไหมครับออกมาเล่าให้ฟัง
ครับครับ
ยังยังทำ YouTube อยู่ไหมครับทุกวันนี้
ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ทำ YouTube นะฮะใช่ครับ
ไม่มีเวลา ทีนี้จากเดิมเนี่ยที่คุณจัดเป็น เป็นดีเจ
ครับ
วิทยุ ทำเอ่อเล่นละครด้วยเนี่ย
อ่าฮะ
ทำไมอยู่ดีๆมามันมันคนละเรื่องเลยนะมา
ครับ
มาอัด YouTube มาทำฟ้าทลายโจรซึ่งมันดูมันเป็นเรื่องที่อันนึงเนี่ยอาจจะเป็นน้ำหนักเบาอันนึงน้ำหนักหนักเลย
ครับ คือจริงๆอ่ะมันมีมันมีมันมีสถานการณ์ตรงกลางที่ร้อยเรียงมาสู่สู่อาชีพทุกวันนี้ด้วยนะฮะ คือแต่ก่อนเนี่ยจัดรายการก็จัดรายการ เน้นตลกโปกฮา
ทุกวันนี้ผมว่าข่าวคุณจัดก็ยัง
ผมตล <laughs> ตลกอยู่นะ
ก็ยังตลกนะครับอาจจะไม่โปกฮา
แต่ว่าตลกแบบคือตลกอย่างเดียวเลยครับเน้นตลกแบบโหตลกตลกตีหัวเลยฮะไปเรื่อยๆเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเหมือนกับได้รับโอกาส
ฮะ ฮะ
ในการจัดรายการวิทยุแต่ก่อนผมจัดรายการวิทยุเนี่ยผมก็จะจัดตอนกลางคืนตอนกลางคืนส่วนใหญ่นะฮะประมาณสัก เย็นๆชิปสี่โมงถึงหกโมงหรือไม่ก็สองทุ่มถึงห้าทุ่มห้าทุ่มถึงตีสองก็เคยจัด ที่ดึกที่สุดคือตีสามถึงตีห้าก็เคยจัดแต่อยู่ดีๆเนี่ยจุดพลิกก็คือ ตอนนั้นจัดรายการวิทยุอยู่
ตีสามถึงตีห้า
แต่ก่อนมีนะฮะ
รายการวิทยุ
มีครับตอนตอนผมจัดรายการแรกๆเนี่ย
อันนี้คือให้ยามฟัง
ใช่ฮะเป็นช่วงเวลายามไทม์
ยามหนาว
ตรงข้ามกับ prime time <laughs> เอ่อพอได้มาจัดตอนเช้าคือแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมง แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงเสร็จปุ๊บตอนนั้นโปรดิวเซอร์ใหญ่เลยฮะของคลื่นวิทยุเนี่ยก็ตั้งชื่อรายการให้ว่าจัดจัดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ฮะ
อ๋อจัดจัด
แต่ตอนนั้นเนี่ยจัดจัดเขาจะทำ jingle รายการว่าจัดจัดคือจัดมาก จากนั้นสามชั่วโมงตรงนั้นเนี่ยผมเปิดเพลงชั่วโมงหนึ่งประมาณห้าเพลง แต่นอกเหนือจากนั้นผมใช้วิธีการจัดแบบเปิดหนังสือพิมพ์แล้วอ่านข่าวให้คุณผู้ฟังฟัง ปรากฏว่า feedback ดีมากครับ feedback ตอนนั้น
ข่าวอะไรทนข่าว
ตอนนั้นการเมืองก็มีเศรษฐกิจก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสังคมเป็นกระแสที่เกิดขึ้น
ครับ
ในแต่ละวันนะฮะซึ่งตอนนั้นเรตติ้งดีมากรายการตอนเช้าเรตติ้งตอนนั้นดี คือแพ้แค่ไม่กี่คลื่นที่เป็นข่าวบันเทิงตอนนั้นที่เป็นข่าวบันเทิงดังๆนะจากนั้น เหมือนกับว่าตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยจับทางตัวเองได้ จากที่เคยตลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ๋อ
เหมือนกับเปลี่ยนมาจัดรายการรายการนี้ที่ได้จับข่าวเล่าข่าวสามชั่วโมงทุกเช้าสามชั่วโมงทุกเช้าเป็นระยะเวลาติดต่อกันรู้สึก ปรากฏ feedback มันดีด้วยแล้วตัวเองเริ่มชอบก็เลย ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราเล่าข่าวได้
นั้นจุดผันชีวิตก็คือตอนออก YouTube
ใช่ครับ
เพราะว่าพอออก YouTube ปุ๊บตกงานเลย
ใช่ครับจริงๆตอนจัดรายการจัดจัดเนี่ยตกงานครั้งแรกด้วยนะฮะผมเคยตกงานครั้งแรกมาก่อนคือรายการวิทยุเนี่ยเคยโดนพักสองครั้ง
เพราะ
ครั้งแรกเนี่ยจัดรายการจัดจัดเนี่ยแหละฮะแล้วก็ขออภัยที่ต้องต้องเอ่ยนามท่านนะเป็นวันที่ คุณคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยท่านท่านเสียชีวิต แล้วก็วันนั้นเนี่ยผมเปิดเปิดเอาคลิปทาง YouTube เนี่ยที่คุณสมัครไม่เคยร้องเพลงไว้เนี่ย
อ๋อ
ที่คอนเสิร์ตแห่งหนึ่งเนี่ยเอาเปิดขึ้นไป หลังจากนั้นก็โดนพักครั้งแรก
ทำไมอ่ะ
โดนพักครั้งแรกเพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเหตุผลอะไรนะฮะแต่หลังจากจัดวันนั้นเนี่ย
ครับ
โดนพักหนึ่งสัปดาห์โดนพักหนึ่งสัปดาห์เสร็จปุ๊บกลับมาจัดอีกอ่ะคราวนี้เราก็ไม่ไม่พูดเรื่องที่เราเคยโดนพักจัดรายการ แล้วจากนั้นก็หลังจากจัดที่ที่นั่นนะฮะคือที่บริษัท อาร์ เอส นะครับก็ย้ายที่ย้ายที่ไปจัดอีกที่หนึ่งคือบริษัท พี ดี แล้วก็โดนพักจัดรายการจากกรณี YouTube
อืมอ๋อพอออก
ครับ
YouTube ปุ๊บก็โดนพักจัดรายการ
แต่นั้นพักนานเลยฮะพักไปจนโดนไล่ออกเลยครับ
ฮะ <laughs>
<laughs> ไม่เหมือนพักครั้งแรกนะพักครั้งแรกนี่คือพักสัปดาห์เดียวได้กลับมาจัดแต่ครั้งที่สองนี่พักยาวเลย
ทีนี้คุณจัดนี่คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่ทราบว่าเคยเล่นภาพยนตร์ด้วยเคยแสดงภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับ
เรามีคลิปภาพยนตร์เก่าๆที่คุณจัดเคยเล่นมาเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงลองดู
จริงเหรอ โอ้
ภาพยนตร์เรื่องแรกขอดูคลิป
ได้ได้ได้ผมก็แหมไม่ได้ดูนานแล้ว
วิดีโอที่คุณจัดเคยเล่นภาพยนตร์มาทีมงานเตรียมทันไหมครับ
<laughs> เรื่องอะไรครับเนี่ย
เนี่ยถึงจะถามคุณจัดดูว่าเรื่องอะไร
อ่าไหนไหนไหน
<coughs> ขอดู คลิปจาก
ผมย้อนอดีตนะ
จากภาพยนตร์ของคุณจัดหน่อยได้ไหมครับ
โอ้
ฮะ
อันนี้เรื่องสุดท้ายนะครับ
อันนี้เรื่องสุดท้าย
เนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันนี้ก่อนน้ำท่วมนะฮะ
จะเอาไหมเกด้างเสียหรือไงผีไม่เห็นผีอะฮะ
นี่คุณจัดเหรอ
นี่เรื่อง
มึงรู้ไหมเนี่ย
รักสุด
<laughs>
มึงทำให้อีนี่เสียชุดซ้ำซ้อน
ทีน นี่มาริโอมาเรอร์เป็นพระเอก
ใครอ่ะ เมื่อคืนเนี่ยเป็นผัวมึง
แล้วก็ผมเล่นเป็นเพื่อนมาริโอ
ไหน
แต่ตอนนี้ก็เป็นตุ๊ด
นั่นคุณจัดเหรอ
เนี่ยผมเอง
แค่เดินออกมานอกบ้านเนี่ย หญิงก็วิ่งมาซบไข่แล้วครับผม
แล้วก็พลากุ้งนะ
ลาย ขนาดกูนี่นะที่เป็นเพื่อนรักมึงแท้ๆนะกูยังอยากขบมึงเลย
ครบไหล
ไข่
แถมเต็มที่เลยนะครับ พิเศษครับวันนี้ใส่ชุดนักศึกษามาแถมเบอร์คนขายฟรีนะครับ
ที่ไปถ่ายที่สะพานพุทธผมจำได้
สวิตหลังการขายเต็มที่ตลอด
อันนี้ถ่ายประมาณสักต้นปี
เนี่ยคุณจัดเหรอ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ห้าสี่ใช่ครับ
สุดยอดเลยครับผมยีนครับน้องครับโอ้ยขาวๆนี่ใส่
ประมาณสักปลายปีห้าสี่นะ
เอ้ตอนนั้นทำบลูสกาย
ยีน
ไม่ทราบตัวนี้เลยไหมครับ
แล้วนี่
ยังครับยัง
ดูเล่น
บลูสกายเปิดปีปลายปีห้าสี่
เอามึงดูเล่นๆแต่กูขายจริงนี่
บลูสกายปลายปีห้าสี่อันนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายประมาณสัก
อะไรเนี่ย
ยีนนะครับผมยีนครับ
ก่อนน้ำท่วมฮะ
อ๋อเพราะคุณจัด
การ
ก่อน
มาที่นี่
เงินมี
ใช่
ตอนช่วง
ปัญหาเรา
ครับ
หลังน้ำท่วม
ครับคุยไม่ง่ายแต่ได้
ใช
ใหม่ๆ
ไม่ยากครั่บผม
ใช่ครับ
ตอนช่วงน้ำกำลังท่วม
อะไร
สีนี้มึงว่าสะดุดตาผู้ชายปะ
ที่มาจัดที่บลูสกายใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เอ่อ
อันนี้ภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายแล้ว
สะดุดตากูว่าไม่แต่
ตอนนี้
ดูไกลๆนี่เหมือนหมากปรินเหมือนกันนะคุณจัด
สะดุดตีนกูว่าใช่เลยว้าว
โอ้โห
ตีนป้ามสิ
ตอนนี้อ้วนมาก
โอ้ยอีนี่แรงกว่า
อ้วนประมาณนี้ฮะอ้วนประมาณตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย ไอ้ชัด
อะไร
น้ำหนักขึ้น
ลูกค้า
ทำไมเป็นพระเอกบุคลิกแปลกจัง
ลูกค้าหน้าตาดีด้วยมึงแอปแมนเลย
ไม่ไม่ใช่พระเอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนพระเอกครับเพื่อนพระเอก
ขอหนึ่งตัวก่อน จัดไปจัดไป
นี่ผู้กำกับเอ่อคือ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าสนใจตัวไหนครับ
ผู้กำกับคือทีมภาคพันธมิตรนะฮะ เป็นหนังเรื่องเรื่อง
ตกลงในหนังนี้เล่นเป็นผู้ชายป่ะครับ
เรื่องแรกของเขา ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นผู้หญิงอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมปิ๊งเนี่ยปิ๊ง
เออพี่คะ ขอพินบีบีหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้นี้น้องคนนี้เขาก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ กูมีแต่พินโบลิ่งมึงจะเอาไหม
อืมเกด้างเสียหรือไงผีไม่เห็นผีอะฮะ
น้องคนนี้เป็นสตรีข้ามเพศครับ
อ๋อ
โอ้ยดูดู
เออ
อีหอย
เป็นเป็นผีเห็นผี
นี่เผ่าพันธุ์เดียวของมึง
เผ่าพันธุ์เดียวกันนะกูรู้แต่อีเนี่ยคนละสปีชีส์กับกู
ไหนลองดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าครับเราเปลี่ยนดูอีกเรื่องหนึ่ง
อี
คุณลองดูภาพยนตร์ที่คุณจัดเล่นอีก
แต่ก่อนหนังละครที่ผมเล่นนะบทจะเป็นแบบเนี้ยตลอดเลย
เรื่องหนึ่ง <laughs>
อืมซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมเรียนจบมาเนี่ยเรียนจบมาเอ่อผมเรียนจบนิเทศจุฬาเนี่ยนะครับผมเรียนจบวิชาเอกคือวิชาการแสดง
ครับ อ๋อ
ตอนเรียนนี่ก็ใฝ่ฝันว่าเอออยากจะเข้าไปทำ
ครับ
เกี่ยวกับละครเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือว่าเกี่ยวกับละครเวทีเพราะว่าเรียนจบมาสาขาการแสดงคือ performing arts แต่ว่าวิชาโทวิชา minor เนี่ยคือ broadcasting คือวิทยุโทรทัศน์
เดี๋ยวดูกันเล่นๆมีอีกเรื่องหนึ่งไหมครับ ลองดูภาพยนตร์อีกสักเรื่องหนึ่ง
นะ ไหนครับ
ว่าคุณจัดจะพอจำได้ไหม
ไหนเรื่องเอาไปเอาไปเอาไปเอาเรื่องอะไรมาผมอยากรู้ว่ามีคลิปเหรอ อ๋ออันนี้
เอ้ยคุณจัดเดี๋ยวทำไมแก่จัง
ไม่ใช่ครับ
<laughs> อันนี้นี่เรื่องอะไร
อันนี้ชื่อเรื่องว่าหลุดสี่หลุด
อีอาจจะมาบอกที่ซ่องสมบัติก็ไร
หลุดสี่หลุดมันจะมีเป็นภาพยนตร์สี่เรื่องในในเรื่องเดียวอะฮะ
ไม่ได้เป็นตุ๊ดตุ๊ดกับบ็อกเซอร์เป็นเงากันใส่บ็อกเซอร์เห็นไหมใครเขาก็รู้มึงเป็น มีแต่พ่อมึงที่ไม่รู้
นี่ เย็นนี้คนดูรายการฟ้าทลายโจรคงงงนะครับ
กูรักษาน้ำใจลูก
นี่
อันนี้ก่อนหน้านั้นครับอันนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ไหนคุณจัดคนไหนนะภาพที่พอสุด
หลังสุดครับหลังสุด
ไหนคนหลังคนคนแก่นั่นนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างคนเสื้อแพรสีแดง
นี่ฮะ ใช่ครับใช่
<laughs>
<laughs> อันนี้อันนี้รูปปั้นนะครับเนี่ยเขาปั้นเหมือนมาก
เป็นหุ่นขี้ผึ้งทำเป็นเหมือนศพใช่ไหม
เป็นหุ่นเออเป็นหุ่นขี้ผึ้งใช่ครับเหมือนศพ นี่ฮะนี่ตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบสาม นะ
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นปีห้าสามเป็นปีที่
ทำไมชุด ออกแนวฟิวชั่นด้วย
<laughs> ชุดนอนชุดนอนครับ
<laughs>
เออ
ที่เป็นย้อนดูประวัติของ ครอบครัวบลูสกายเรานะครับว่าเราก็มีอะไรแปลกๆให้คุณผู้ชม
แปลกๆครับหนังแต่ละเรื่องที่ผมเล่นนี่แปลกทั้งนั้น
ได้ดู
นี่ชุดธรรมดาชุดธรรมดา
<laughs> เล่นภาพยนตร์ภาพยนตร์ทั้งหมดกี่เรื่องนะ
เล่นหนังทั้งหมดน่าจะประมาณสัก สี่ห้าเรื่อง สี่ถึงห้าเรื่องนะครับ
สี่ถึงห้าเรื่อง
ครับผมแต่ว่าที่เห็นมากๆเนี่ยก็จะเป็นสองเรื่องนี้ฮะ
ครับ
ที่จะเห็นเยอะหน่อยแต่นอกเหนือจากนั้นก็จะโผล่ๆมาหายหายไปโผล่ๆมาหายหายไปนะฮะ
เดี๋ยวพักโฆษณาให้ผมขายของแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาดูเรื่องประวัติย้อนหลังของคุณจัดช่วงเรียนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเรามาคุยกับคุณผู้ชมในรายการสายตรงบลูสกายก็หนึ่งให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับทีมงานของฟ้าวันใหม่ทีมงานของสถานีฟ้าวันใหม่ในนามของบริษัท
ครับผม ได้ครับ ได้ครับ
Bluesky Channel ว่ามีใครเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยให้คุณผู้ชมได้รู้จักสนิทสนมใกล้ชิดที่สำคัญก็คือเมื่อสนิทสนมใกล้ชิดแล้วจะได้สนับสนุนเราด้วยการสั่งซื้อสินค้าของเรานะครับที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 นะครับตอนนี้นกหวีดเงินแล้วก็นกหวีดทองคำสีชมพูของเรายังเหลืออยู่นะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับนกหวีดทองคำเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดสิบหกตัวจากที่ทำทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับแล้วก็นกหวีดเงินลายธงชาติ
อืม อืม ครับ ธงชาติเนี่ยนะฮะ
อันนี้เป็นงานฝีมือนะคุณจัด
ครับผม
ต้องใช้การลงยาใช้ฝีมืออย่างมาก
งานละเอียดนะฮะ
นะครับงานละเอียดแล้วก็ ควรจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีสถานีโทรทัศน์ในดวงใจของคุณผู้ชม
ครับ อื ม
Blue Sky ถึงแม้วันนี้ไม่มี Blue Sky แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าของที่ระลึกเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสินค้ารุ่นสุดท้ายที่คุณผู้ชมสามารถจะเก็บเอาไว้ได้แล้วก็จะเป็นเอ่อเรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่จะต่ออายุให้ฟ้าวันใหม่
ครับ ครับผม
ให้สามารถเดินไปได้นะครับ
ครับผม
เอาไปซื้อไม่ได้เอาไปเป่าให้ใครนะครับเอาไปเก็บเป็นที่ระลึก
เอาไปเก็บเป็นที่ระลึกโอ้คุณผู้ชมครับคือถ้าคุณผู้ชมอยากสนับสนุนช่องฟ้าวันใหม่เนี่ยผมแนะนำนะฮะเพราะว่าคือเรื่องของนกหวีดเนี่ยผมว่ากลายเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ไปแล้วนะฮะ
ฮะ ครับ
อีก สามสิบ สี่สิบ ปีเออไม่ต้องยี่สิบปีก็พอเนี่ยนะฮะลูกๆหลานๆเราเนี่ยเชื่อว่าถ้าเรียนประวัติศาสตร์การเมืองไทยเขาต้องได้เรียนประวัติศาสตร์การเมืองช่วงที่ผ่านมา
อืม อืม คือทั่วโลกก็รู้จักนกหวีดของไทย
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะครับโดยเฉพาะนกหวีดสายฟ้าเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
ครับ
หลายคนก็สนใจถึงประวัติศาสตร์ในอนาคตเนี่ยเก็บไว้เป็นเป็นวัตถุทางประวัติศาสตร์ได้เลย
อืม ฮะ ได้เลยครับได้เลยเอาเข้าพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะฮะพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวก็ได้เออ
นะครับ เป็นที่ระลึก นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ชวนคุณจัดมาช่วยกันขายของทำมาหากินช่วย
ครับ
Blue Sky เรามาดูประวัติคุณจัดกันต่อ
ครับ
ตอนเด็กๆคุณจัดเรียนอนุบาลที่ไหนครับ
อนุบาลผมเรียนโรงเรียนมารดานุเคราะห์แต่โรง
มารดานุเคราะห์แปลว่าแม่อุปถัมภ์
ใช่เป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนเหมือนโรงเรียนคริสต์นะฮะ
อ๋อเหมือนกับ
เหมือนกับพระแม่มารดาอนุเคราะห์อะไรแบบ
พระพระมารดาพระแม่มารี
ใช่ฮะ ใช่ครับ
โรงเรียนมารดานุเคราะห์หลังจากคุณจัดเรียนได้ข่าวว่าเจริญรุ่งเรืองมากปัจจุบันนี้
ฮะตอนนี้ตอนนี้โรงเรียนหายไปแล้วครับ
<laughs> คุณจัดเรียนว่า
คือโรงเรียนมารดานุเคราะห์เนี่ยจะอยู่ตรงสามแยกไฟฉาย
แล้วพอคุณจัดเรียนจบเขาตัดสินใจทุบทิ้งเลย
เขาหลังจากผมเรียนจบนานพอสมควร
มารดาไม่อนุเคราะห์แล้ว
ไม่อนุเคราะห์แล้วครับเพราะว่าตอนนี้เขาตัดถนนแล้วตอนนี้สามแยกไฟฉายกำลังจะเป็นสี่แยกไฟฉายแล้วนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าปกติ
นี่ทำไมมันก็แสดงว่าทุบนานแล้วหรือเพิ่งทุบ
โรงเรียนเนี่ยน่าจะทุบเพราะว่าผมก็ย้ายออกมาจากตรงนั้นนานพอสมควรตั้งแต่ประมาณมัธยมต้นผมก็ออกมาจากแถวนั้นละ
จบมัธยมต้นที่
ย้ายไปอยู่ที่อื่น เอ่อมัธยมต้นจบทวีทาพิเศษครับ
อ๋อแต่มารดานุเคราะห์เนี่ยคือเรียน
เรียนอนุบาล
อุ้ยนานๆแล้วล่ะครับ
นานมาก
สี่สิบห้าสิบปีแล้ว
ไม่ยังไม่ถึงครับ น่าจะประมาณสักยี่สิบกว่าปีเห็นจะได้นะฮะจากนั้นก็ไปประถมที่โรงเรียนโคสิตสโมสร
ครับ อ่า
โคสิตสโมสรนี่ก็
เป็นอะไรคุณโคสิตปั้นเปี่ยมรัตน์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะไม่เกี่ยวกับท่านอดีตรัฐมนตรีโคสิตสโมสรนี่เป็นโรงเรียนที่อยู่ในในรั้วของวัดระฆังโคสิตาราม
อ๋อนึกว่าธนาคารกรุงเทพอุปถัมภ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยว
ครับ
อยู่รั้วเดียวกับวัดระฆังเลยครับ
ครับ
ก็เลยชอบวิ่งเล่นอยู่แถววัดระฆังล่ะ
อ๋อวัดระฆังโคสิตารามก็เลยตั้งชื่อว่าโรงเรียนโคสิตสโมสร
ใช่ฮะ คือแต่ก่อนตอนประถมเนี่ยผมก็เรียนวัดระฆังแล้วแม่ผมเนี่ยขายของอยู่ท่าช้าง
ครับ ครับ
ผมก็เรียนเสร็จปุ๊บผมก็ข้ามเรือ
ฮะ
ข้ามเรือตอนนั้นไม่กี่บาทเอง
รูปนี้โรงเรียนอะไร
อันนี้รูปนี้ตอนมัธยมปลายแล้วครับนี่มัธยมปลายตอนนี้ไปทัศนศึกษาที่อยุธยาอันนี้ผมอยู่เตรียมอุดมแล้วอยู่สูงสุดฮะ
คุณจัดคนไหนอ่ะ เฮ้ย ไม่เห็นเหมือนเลย
นี่แหละตัวผมครับ
ทำไมหน้าแหลมไง
อันนี้มหกละนี่มหกก่อนผมเข้ามหาวิทยาลัย
ฮะ ดูหน้าคุณจัดสมัยนั้นเก่าพอๆกับอิฐข้างหลังเลยนะ
โอ้ โบราณสถานเลยเหรอครับเป็นโบราณวัตถุเลยเหรอฮะนี่นี่นี่เพื่อนผมทั้งนั้นเลยเนี่ยทุกวันนี้ยังเจอกันอยู่เลยครับ
อืม
คือตอนผมเรียนที่เตรียมอุดมเนี่ย
เดี๋ยวนั้น ผู้หญิงกันหมดเลยนะที่คุณจัด
เกือบหมดครับคือตอนผมเรียนเตรียมอุดมเนี่ย
มี มีผู้ชายอยู่สองคน
ใช่ฮะ คือทั้งห้องเนี่ยทั้งห้องเรียนตอนม หก นะครับมีผู้ชายอยู่ห้าคนเนื่องจากผมเรียนศิลปภาษา
อ่า อ๋อถ้าศิลปะฝรั่งเศสเนี่ยสังเกตจะเป็น
ใช่ครับ
ห้องที่มีผู้หญิงและตุ๊ดเป็นส่วนใหญ่
ใช่ใช่เลยฮะ
อ่า
คือผมเรียนภาษาฝรั่งเศสเนี่ยห้องหนึ่งเนี่ยมีนักเรียนสี่สิบคน
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะมีผู้หญิงสักประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก คน
ครับ
นอกนั้นก็จะผู้ชายประมาณสัก สี่ห้า คนนั่งเรียนอยู่ด้วยกันซึ่ง สี่ห้า คนนี้ก็จะเป็น
เหงาไหม
ไม่เหงาครับเฉยๆซึ่งซึ่งต้องปรับตัวพอสมควรนะฮะเพราะว่าตอนเรียน
มีผู้ชายน้อยหน่อย มันจะเตะบอลทีทำไงมีสี่คน
รวมกันทั้งตึกครับรวมกันทั้งตึกแต่ได้ทีมเดียวพอดีเลยนะฮะสายศิลป์เนี่ยสายศิลป์เขาจะอยู่ตึกเดียวกันแต่ก่อน
ชายศิลป์มีทั้งตึกเลยเหรอนี่เตรียมอุดม
ใช่ครับคือที่เตรียมอุดมเนี่ยด้วยความที่โรงเรียนใหญ่ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้เตรียมอุดมเขาจะสายวิทย์สายศิลป์เขาจะคละกันทุกตึก
ครับ อืม
แต่แต่ก่อนเนี่ยแต่ละตึกจะเป็นเหมือนคณะของมหาวิทยาลัยตึกหนึ่งก็สีหนึ่ง
ครับ ครับ
อย่างแต่ก่อนเนี่ยใครเข้าไปเรียนสายศิลป์ก็จะต้องอยู่ตึกศิลป์
ฮะ ครับ
อืมอย่างนี้
อืมแล้วหลังจากจบ <coughs> เตรียมอุดมก็มาเรียนที่
นิเทศจุฬาครับ
นิเทศจุฬา
ครับผม
นะครับช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับเรียนนิเทศ
โหเรียนนิเทศจุฬาเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องบอกว่า แหมเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตนะฮะ
เป็นนกน้อยในไร่ส้ม
โอ้โหถ้าสมมุติว่าถามว่าช่วงเวลาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจนถึงอายุช่วงนี้เนี่ยช่วงไหนที่เป็นช่วงเวลาที่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตมากที่สุดผมอยากจะกลับไปใช้ชีวิตช่วงสี่ปีในมหาวิทยาลัยตอนเรียนปริญญาตรีมันโอ้โหทุกๆวันผ่านไปเป็นวันที่มีค่าหมดเลย
ครับ
มันได้ทำทุกอย่างคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเข็มวินาทีกระดิกไปเนี่ยเหมือนกับแต่ละวินาทีที่ผ่านไปนี่มันได้ทำอะไรที่เกิดประโยชน์ทั้งสิ้นเลยฮะคือ
ครับ
ทำทั้งกิจกรรมได้ทำทุกอย่างอะฮะเท่าที่มันมีอยู่ในมหาวิทยาลัยเท่าที่มีอยู่ในคณะ
ฮะ
ได้เรียนได้เริ่มที่จะออกมาทำงาน
ฮะ
อย่างตอนปีสามผมก็ได้เริ่มออกมาจัดรายการวิทยุละ
ครับ
ตอนเปิดเทอมปีสามเปิดมาไม่ถึงเดือนก็ได้จัดรายการวิทยุให้ทุกคนได้ฟังกัน
ในเมืองไทยเนี่ยสังเกตว่าคนที่จบปริญญาตรี
นะ
หรือปริญญาใดๆก็ตามเนี่ยมักจะได้ทำงานไม่ตรงกับสายงานแต่เดี๋ยวเหมือนคุณจัดเนี่ยจะจบนิเทศศาสตร์แล้วก็ได้มาทำงานตรงกับสายงานเนี่ย
ครับ อ่า ตรง ครับ
อยากจะบอกอะไรกับน้องๆเพราะค่านิยมอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นค่านิยมที่ไม่ค่อยดีกับสังคมไทยก็คือว่าเรียนอะไรก็ได้ขอให้จบขอให้ได้ปริญญาออกมาเอาปริญญาเป็นใบเบิกทางซึ่งมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวถึงในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจ้างให้คนอื่นทำการบ้านให้คนอื่นเรียนแทนทำวิทยานิพนธ์แทนจนโต
อื ม อืมอืม ฮะ ครับ อืมอืมอืม
อันนี้
คือคือผมเข้าใจว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีพื้นฐานครอบครัวต่างกันมีพื้นฐานชีวิตส่วนตัวต่างกันแต่อย่างผมเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะฮะโชคดีตรงที่รู้สึกว่าตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองจะต้อง จะต้องทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการพูดเนี่ย
นี่มีคนจบทวีทาพิเศษเหมือนคุณจัดเลยขึ้น
ทวีทาพิเศษเหมือนกันสวัสดีรุ่นน้องฮะเด็กวัดสังกระจายแถวแถวทวีทาเลยแถวถนนอิสรภาพเนี่ย
<laughs> โทษทีครับ
คือ คือผมรู้ตัวจริงๆผมประกวดพูดมาตั้งแต่อยู่ประถมแล้วนะฮะ
พูดเป็นต่อยหอยตั้งอยู่ประถม
ใช่ผมพูดประกวดพูดชนะระดับจังหวัดระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ผมประกวดพูดประกวดเขียนเรียงความอะไรแบบนี้ผมจะถนัดนะฮะแล้วก็พอขึ้นมามต้นเนี่ยก็เริ่มเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงการจัดรายการวิทยุในโรงเรียนแล้วก็แสดงโขน
ครับ ครับ
ผมแสดงโขนมาสามปีสี่ปีจากนั้นพอเข้ามาที่เตรียมอุดมเนี่ยผมโชคดีที่ ได้เป็นคณะกรรมการนักเรียนผมก็ได้เป็นคณะกรรมการนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องกิจการบันเทิงและการแสดงนะก็จัดพวกละครจัดพวกการโต้วาที
ครับ ฮะ
ก็เป็นคนจัดเลยเนี่ยฮะแล้วก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะเข้าคณะนิเทศจุฬาตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ม ห้า แล้วก็ได้เข้าพอได้เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับชีวิตเราถูกร้อยเรียงมาด้วย เส้นทางทางนี้อยู่แล้วฮะ
ครับ
แล้วก็โชคดีอีกตรงที่ได้ทำงานในสายงานที่เรียนมาตั้งแต่ยังไม่จบ
ตั้งแต่จบจนถึงปัจจุบัน
ใช่ฮะตั้งแต่ตอนตั้งแต่เปิดเทอมปีสามเลยฮะ
เอาตั้งแต่ยังไม่จบ ครับ
เปิดเทอมมหาวิทยาลัยปีสามก็ได้ทำงานแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่ได้ทำงานตรงกับสายแล้วผมเวลาผมกลับไปพูดให้น้องๆในระดับมหาวิทยาลัยหรือมัธยมปลายฟังเนี่ยผมจะบอกน้องๆเสมอว่าจงพยายามที่จะค้นหาความถนัดที่เป็นทักษะของตัวเองเป็นความเป็นเลิศนะคือคนเราเกิดมาไม่จำเป็นต้องเก่งทุกด้าน
คือต้องรู้จักตัวเอง
ใช่ฮะต้องทำความรู้จักกับตัวเองคนเราเกิดมาไม่จำเป็นต้องเก่งคือถามอะไรรู้หมดเป็น Encyclopedia Wikipedia เดินได้หรือ Google เดินได้ไม่จำเป็นแต่ คนเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ตัวว่า เรามีทักษะและความสามารถอะไรที่เหนือกว่าคนอื่น
ครับ
คือเราทำอะไรได้เป็นพิเศษที่คนทั่วโลกโดยเฉลี่ยแล้วเขาทำไม่ได้แล้วจงมุ่งมั่นไปในทางนั้น นะฮะจงอย่าไปสนกระแสสังคมว่าต้องเรียนหมอต้องเรียนวิศวะหรือเรียนอะไรเอ๊ะเรียนนิเทศศาสตร์เต้นกินรำกินแต่อย่างที่บอกครับการเต้นกินรำกินก็ขอให้เป็นความสามารถพิเศษที่คนอื่นจะมาเต้นกินรำกินแบบเราไม่ได้ก็จงมุ่งมั่นไปในทางนั้น
ฮะ วันนี้นอกจากได้
ครับ
ความสนุกได้เนื้อหาสาระได้ข้อคิดเรื่องการศึกษาแล้วนะครับ
โอ้ ฮะ ครับ
สุดท้ายเราเหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งนาทีให้เวลาคุณจัดขายสินค้าจะเลือกขายอะไรหนึ่งชิ้นแล้วเดี๋ยวผมจะดูว่าหลังจากคุณจัดประกาศขายไปแล้วเนี่ยที่
โอ้โห
call center เรา
โอเค
ขายได้กี่ชิ้น
โอเคครับงั้นผมประกาศขายนี่เลยฮะเสื้อที่ผมใส่อยู่ครับ
อ๋อขายนี่เลยครับผมนึกว่าขายตัวชิ้นเลย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ขายตัวครับนี่ฮะเสื้อทีเชิ้ตที่ผมใส่อยู่นะฮะเท่าที่ผมดูราคาตรงนี้เนี่ยราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะ
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นเสื้อคอกลม
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเสื้อยืดคอกลมใส่ได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะใส่ไปที่ไหนก็ตามเนี่ยใส่ไปทำงานก็ใส่ได้ใส่อยู่บ้านก็ใส่ได้นะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
ใส่ไปเจรจาความเมืองอะไรก็ใส่ได้ใส่สูททับตัวเดียวเนี่ยนะฮะบ่งบอกให้รู้เลยครับว่าเป็นคอบลูสกายแล้วก็เป็นคุณผู้ชมที่ชื่นชอบติดตามสถานีฟ้าวันใหม่ครับแล้วก็ขอให้จำเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้นะฮะโทรเข้ามาได้
<laughs>
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 โทรศัพท์เข้ามาครับเรามีสินค้าให้เลือกมากมายทั้งของใช้สินค้าอุปโภคบริโภคของใช้ในบ้าน นอกเหนือจากจะทำให้ คือเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตของคุณแล้วในบ้านเนี่ย
ครับ
จะได้ช่วยอุดหนุนสถานีฟ้าวันใหม่ให้ ดำเนินกิจกรรมต่อไปในการรายงานข้อมูลข่าวสารดีๆส่งตรงถึงโทรทัศน์ที่ทุกๆบ้านของคุณผู้ชมนะฮะ
ครับเสื้อที่คุณจัดใส่เนี่ยนะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเป็นบลูสกายลายธงชาติเนี่ยนะครับ
ครับผม อืม ครับ นี่
แล้วก็ <coughs> สามารถสั่งซื้อได้ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ
เพราะถ้าซื้อ สิบ ตัวก็เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาทฮะ
นะครับ โทรเข้ามา
ครับผม
ช่วยกันสั่งซื้อเดี๋ยวพอจบรายการผมจะไปดูที่ call center ครับว่า
<laughs> โหกดดันเลยเนี่ย <laughs> โทรเข้ามาเยอะๆนะครับ
<laughs> จะขายได้สักกี่ตัวนะครับ <laughs> เอาละครับ วันนี้เวลาของเรามีจำกัดนะครับ เชิญชวนกันโทรเข้ามาสนับสนุนสินค้าของ Blue Sky Direct เพื่อช่วยให้สถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่ได้เกิดใหม่เป็นสื่อใหม่กับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมและคุณจัดลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ